สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารและเราอยู่ใน Question and Answer ที่ 63-66 นะครับ ที่ครอบคลุมบัญญัติข้อที่ 5 ของโมเสสซึ่งบัญญัติข้อที่ 5 นั้นได้กล่าวว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนนานบนแผ่นดินโลกซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อ 12 นะครับ พี่น้องครับและเราก็พูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้ หลักการหลักคำสอนในข้อนี้ก็คือการให้เกียรติ พระคัมภีร์ได้สอน นะครับทั้งระบบเลย ให้สอนเกี่ยวเรื่องการให้เกียรติคนที่อยู่ในครอบครัวของเราครับใครก็ตามที่เป็นสามีต้องให้เกียรติภรรยาใครก็ตามที่เป็นภรรยาก็ได้ให้เกียรติสามีในเวลาเดียวกันครับคนที่เป็นลูกต้องกตัญญูพ่อแม่และคนที่เป็นพ่อแม่นั้นต้องรักลูกต้องดูแลลูกเช่นเดียวกันครับในระนาบเดียวกันก็คือเพื่อน ผู้ร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งอยู่อีกระดับหนึ่ง ก็เช่นเดียวกันครับเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน และผมก็ได้สรุปเมื่อวานนี้ครับว่าการจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันจะต้องเกิดจากความรักความเคารพ ในหน้าที่การงานความรักความเคารพในตัวบุคคลความรักความเคารพในตำแหน่ง ในฐานันดร หรือความเป็นผู้นำต่างๆในทุกๆระดับ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นหัวใจ เป็นหลักคำสอนที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ นะครับก็คือในบัญญัติข้อที่ 5 นี้ ก่อนอื่นนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะมาร่วมนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
ถ้าท่านอยากประพฤติให้ดีเพื่อรับใช้พระเยซู อยากจะบริสุทธิ์ตามเยี่ยงอย่างพระเยซู ถ้าอยากให้พระเยซูแบกภาระหนักใจของท่าน ต้องยอมทำตามน้ำพระทัย อำนาจพระองค์ทรงช่วยให้เป็นคนดีโลหิตพระองค์ทรงล้างบาปหมดราคีความรักเพิ่มล้นดวงใจจนท่านรู้ได้เป็นการดีที่ยอมทำตามน้ำพระทัย ถ้ายินดีเดินตามพระคริสต์และอยากรับเสรีภาพยอมถวายทุกสิ่งเพื่อรับความสุขแท้จริง ถ้าอยากให้พระองค์ไถ่บาปและไม่ทำผิดต่อไป ต้องยอมทำตามน้ำพระทัย อำนาจพระองค์ทรงช่วยให้เป็นคนดีโลหิตพระองค์ทรงล้างบาปหมด ราคีความรักเพิ่มล้นดวงใจจนท่านรู้ได้เป็นการดีที่ยอมทำตามน้ำพระทัย ท่านอยากมีความสุขเสมอได้อยู่กับพระองค์หรือแน่ใจได้หรือว่าพระองค์ทรงเตรียมล่วงหน้า ท่านยอมปฏิบัติจนสุดกำลังของท่านแล้วหรือ คือยอมทำตามน้ำพระทัย อำนาจพระองค์ทรงช่วยให้เป็นคนดีโลหิตพระองค์ทรงล้างบาปหมดราคีความรักเพิ่มล้นดวงใจจนท่านรู้ได้เป็นการดีที่ยอมทำตามน้ำพระทัย
พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่13ข้อที่1ถึงข้อที่7พูดถึงเรื่องของ authority ก็พูดถึงเรื่องสิทธิอำนาจนะครับ พี่น้องลองฟังดูผมอ่านช้าๆนะครับและขอให้พี่น้องได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญไปด้วย ทุกคนจงยอมอยู่ใต้บังคับของผู้ที่มีอำนาจ เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เหตุฉะนั้น ผู้ใดก็ตามที่ขัดขืนอำนาจนั้นก็ขัดขืนผู้ซึ่งพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ที่ขัดขืนนั้นจะนำพระอาชญามาสู่ตนเอง เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงประพฤติแต่ความดีแล้วท่านจะรับการสรรเสริญจากผู้มีอำนาจนั้น เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน แต่ถ้าท่านทำการชั่วก็จงกลัวเถิด เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นหาได้ถือดาบไว้เฉยๆไม่ ท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า จะเป็นผู้ลงพระอาชญาแทนพระเจ้าแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว เหตุฉะนั้น ท่านจะต้องตกอยู่ในบังคับบัญชามิใช่เพราะเกรงพระอาชญาสิ่งเดียวแต่เพราะจิตใจที่สำนึกผิดและชอบด้วย เพราะเหตุผลเดียวกัน ท่านจึงได้เสียส่วยอากรด้วย เพราะว่าผู้มีอำนาจนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และปฏิบัติหน้าที่อยู่ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับ ส่วยอากรควรจะให้แก่ผู้ใด จงให้แก่ผู้นั้นภาษีควรจะให้แก่ผู้ใดจงให้แก่ผู้นั้น ความยำเกรงควรจะให้แก่ผู้ใด จงให้แก่ผู้นั้นเกียรติยศควรให้แก่ผู้ใดจงให้แก่ผู้นั้น พี่น้องครับ คำอธิบายสั้นๆในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอำนาจ อำนาจหน้าที่ของมนุษย์หรือสิทธิอำนาจนี้ที่เห็นได้ในโลกล้วนมาแต่องค์ผู้เป็นเจ้าพี่น้องเชื่อไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทรราชก็ดี ไม่ว่าจะเป็น นักปกครองที่ดีก็ดี ไม่ว่าเป็นกษัตริย์ที่ดีก็ดี ทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมครอบครองขององค์ผู้เป็นเจ้าฉะนั้นใช้คำว่าล้วนเป็นมาจากองค์ผู้เป็นเจ้าก็ไม่ผิดนะครับ ถูกต้องแล้ว การที่คนคนหนึ่งมีสิทธิอำนาจเหนือกว่าคนอื่นเพราะเป็นความประสงค์ ที่พระเจ้าตั้งเขาไว้ให้เป็นเช่นนั้น พี่น้องครับตรงนี้พอพูดถึงเรื่องการเมืองหลายๆท่านก็อาจจะคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยแต่ขอพี่น้องฟังไปก่อนนะครับ ในครอบครัวนะครับเริ่มต้นที่ครอบครัวก่อนนะครับสามีก็มีสิทธิอำนาจเหนือภรรยาของตนพี่น้องเชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อต้องอ่านพระคัมภีร์ครับเอเฟซัสบทที่5ข้อ22นะครับผมอยากให้ฟังครับเอเฟซัสบทที่5ข้อ22กล่าวดังนี้ว่า ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่เป็นภรรยาอ่านข้อนี้แล้วรู้สึกว่า อาจจะรับไม่ได้อยู่นะครับเพราะเธอมักจะอ้างอิงว่า ก็ต้องยอมฟังกันและกัน เหมือนกับในข้อที่21ครับ ข้อที่21บอกว่าจงยอมฟังกันและกันด้วยความยำเกรงพระเจ้า ก็เลยเอาข้อ21มาคัดค้านมาต่อต้าน ผมถามด้วยจิตใจที่เป็นกลางนะครับ ถ้าหากว่า ยอมฟังกันและกันแล้ว ภรรยา ยอมฟังสามีไหมครับก็ยอมฟังใช่ไหมครับข้อที่22จึงไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆเลย สำหรับภรรยาเพราะเนื่องจากว่าภรรยาก็ถือ ในข้อ21ด้วยเหมือนกัน แต่ในข้อ21นั้นได้พูดถึง การยอมฟังในลักษณะที่พิเศษมาก พิเศษยังไงครับ พิเศษที่ว่ายอมฟังสามีของตนเหมือน ยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่แหละครับ คือสิทธิอำนาจที่เกิดขึ้น ภรรยาจะปฏิเสธสามีได้หรือไม่ ถ้าว่าสามี เป็นผู้แทนขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้ทำภรรยาก็จะต้องทำ เพราะเนื่องจากว่าเขามีจิตใจที่ยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสามีของตนก็ต้องมีพฤติกรรมที่ดีต้องมีคำพูดที่ดี ต้องมีความคิดมีคำแนะนำที่ดี ต้องพูดด้วยความเข้าใจพูดด้วยความรักเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงรักคริสตจักร พี่น้องครับนั่นคือสามีเป็นศีรษะของภรรยา นั่นหมายถึงสามีนั้นเป็นผู้นำครอบครัวครับเป็นผู้นำภรรยาถามว่าทำไมสามีเป็นผู้นำภรรยาครับเพราะเนื่องจากว่าสามีนั้นพระเจ้าได้ตั้งขึ้นมา เขาเป็นเสมือนพระคริสต์ที่เป็นศีรษะของคริสตจักรนะครับ เสมือนพระคริสต์ที่เป็นศีรษะของคริสตจักรถามว่า พระเยซูคริสต์ เคยทำผิดไหมไม่เคยครับแต่สามีของเราก็ทำผิด หลายๆครั้งสามีของเราก็ทำผิดบ่อยๆเพราะฉะนั้นฉันซึ่งเป็นภรรยาก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง แต่พี่น้องครับ ถ้าภรรยาที่รักพระเจ้า เขาก็จะรู้จักเปรียบเทียบว่าสิ่งที่สามีต้องการสิ่งที่สามีพูด เขาจะรู้จักแยกแยะมีจิตวินิจฉัยครับ มีของประทานในการสังเกตวิญญาณ เพราะเขาจะรู้ว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าพระเยซูพอพระทัยหรือเปล่าเป็นสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เขาจะต้องยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระเจ้า เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยหรือไม่ นั่นแหละครับคือการแยกแยะครับการแยกแยะนี้เอง ก็จะถูกตอบสนอง ด้วยความละมุนละม่อมด้วยความอ่อนโยนว่าสิ่งที่คุณสามีเธอคุณคิดนะมันไม่ใช่มันไม่ตรงกับพระคัมภีร์นั่นคือสิ่งที่ ภรรยาสามารถสื่อสารได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณพูดไม่ตรงกับองค์พระผู้เป็นเจ้าพูดแล้ว คุณคิดไม่ตรงกับองค์พระผู้เป็นเจ้าคิดแล้วคุณทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทำแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจึงกลายเป็นขอบเขตเป็นความจำกัดที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันครับ สามีเป็นศีรษะของภรรยา เหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร นั่นหมายความว่า เราต้องรักใช่ไหมครับ เหมือนกับที่พระเยซูทรงรักคริสตจักร พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ เราควรจะต้องระมัดระวังในฐานะที่เราเป็นสามีครับ เราต้องไม่ใช้ภรรยาเหมือนกับเป็นคนใช้ หรือเราต้องไม่ใช้ภรรยาในการที่จะเป็นที่ที่รองรับอารมณ์ของเรา เราต้องไม่ใช้ภรรยา ในการที่จะไปเป็นเครื่องมือในการทำผิด ทำชั่ว พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความรักครับเป็นความรักในเชิงที่ไม่ภรรยาทำในสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ในเวลาเดียวกันครับเราต้องส่งเสริมภรรยาให้ภรรยาพัฒนา ทั้งความรู้ด้านสมองพัฒนาด้านความรู้ ความคิด พัฒนาทางด้าน EQ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ เพราะเขา จะต้องอดทนครับสามีจะต้องอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของภรรยาเป็นอย่างยิ่ง และอย่าลืมครับพี่น้องครับ พระเจ้าบอกว่าฝ่ายสามีจงรักภรรยาเหมือนพระเยซูทรงรักคริสตจักร พี่น้องครับความรักนั้นอดทนนานครับอดทนต่อความแปรปรวนความเปลี่ยนแปลง นะครับที่เกิดขึ้นในด้าน ต่างๆในชีวิตของภรรยา นั่นคือ การนำพระคัมภีร์ตอนนี้ไปใช้ครับ พี่น้องครับกลับมาถึง พระธรรมโรมบทที่13ข้อ1ถึงข้อที่7นะครับที่เราได้อ่านไปแล้ว สรุปก็คือเราเห็นว่าอำนาจต่างๆของผู้ที่มีสิทธิอำนาจของผู้ปกครองผู้ครอบครองนั้นมาจากพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตเขาก็จะต้องถึงเวลาลงครับ ในเวลานี้พระเจ้าอนุญาตอยู่แม้ว่าเขาจะเป็นทรราชหรือเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นผู้ปกครองหรือผู้ครอบครองที่ไม่ดีไม่ว่าจะอยู่ใน ทุกๆสถานการณ์หรือสถานการณ์ใดๆก็ดีหรือในทุกๆประเทศทั่วโลกหรือ ประวัติศาสตร์ต่างๆพี่น้องจะเห็นมีการขึ้นกันลงโดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์อิสราเอล ผู้นำที่ไม่ดีกษัตริย์ที่ไม่ดี กษัตริย์ที่ไม่รักพระเจ้ากษัตริย์ที่ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ของจริยธรรมศีลธรรมทำชั่วทำบาป ถึงเวลาพระเจ้าก็ปลดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างอยู่ในอำนาจการควบคุมล้วนแล้วแต่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น พี่น้องครับอย่าลืมครับการที่คนคนหนึ่งจะมีสิทธิอำนาจเหนือกว่าคนอื่นก็เพราะพระเจ้าทรงประสงค์ตั้งเขาให้เป็นเช่นนั้น เราก็มาดูครับว่าโครงสร้างการมอบสิทธิอำนาจของพระเจ้าเป็นยังไง โครงสร้างการมอบสิทธิอำนาจของพระเจ้าเป็นอย่างไร นี่คือคำอธิบายนะครับ เมื่อเริ่มแรกที่พระเจ้าทรงสร้างโลกสร้างมนุษย์นั้น ครอบครัวนั้นเป็นสถาบัน แรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา แล้ว ใน หลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นั้นเขาใช้คำว่าเป็นสถาบันศักดิ์สิทธิ์เดียวที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ ครอบครัวเป็นสถาบันศักดิ์สิทธิ์เดียวที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ เพราะฉะนั้นเราเองนั้นจะต้องรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ด้วยความภาคเพียรพยายามด้วยความอดทนด้วยความรักด้วยนิยามความรักใน1โครินธ์บทที่13นี่แหละครับข้อ4ถึงข้อที่8นี่แหละครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อ มนุษย์ล้มลงไปในความบาป พระเจ้าก็ประทานให้เกิดสถาบันการปกครองอีก2อย่างเพิ่มขึ้นมาตามประวัติศาสตร์นะครับ สถาบันแรกพระเจ้าตั้งสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันศักดิ์สิทธิ์นะครับ สถาบันที่2ก็คือคริสตจักร สถาบันที่3คือรัฐ ที่เรียงอย่างนี้นะครับคือเป็นการเรียงในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ คือครอบครัวคริสตจักรและก็ประเทศชาติ หรือรัฐนั่นเอง พี่น้องครับ หลังจากที่มนุษย์ล้มลงในความบาป พระเจ้าประทานคริสตจักรสำหรับพันธกิจของพระองค์ในพระคัมภีร์ใหม่ และคริสตจักรประกาศสั่งสอนสร้างสาวก และปฏิบัติงานปกครองดูแลคนของพระเจ้าที่เชื่อในพระเยซูปกครองดูแลลูกของพระเจ้า ปกครองให้การอภิบาลเลี้ยงดูให้ความรักฟูมฟักเขาให้เติบโต และพระเจ้าประทาน สถาบันที่3คือรัฐหรือประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อยับยั้งความชั่วครับ เพื่อให้ความชั่วนั้นลดลง ซึ่งรัฐ หรือสถาบัน นะครับหรือประเทศชาติบ้านเมือง มีไว้เป็นเครื่องมือที่จะรักษากฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆอาจจะกล่าวได้ว่าหากมนุษย์ไม่ได้ล้มลงในความบาป ก็จะเหลือแต่ครอบครัวเท่านั้นที่เป็นสถาบันศักดิ์สิทธิ์และแต่ละครอบครัวก็มาจอยกัน ไม่ต้องเกิดคริสตจักรก็ได้นะครับ ถ้าอาดัมไม่ได้ทำบาปเอวาไม่ได้ กิน ผลไม้จากต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว แน่นอนครับพระเยซูก็คงไม่ต้องเสด็จมา เมื่อพระเยซูไม่ต้องเสด็จมาคริสตจักรก็คงจะไม่มี พี่น้องครับ ครอบครัวจึงเป็นสถาบันศักดิ์สิทธิ์ ที่ยังมีความหวังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อแน่ว่าพวกเราทั้งหลายทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้อาวุโสที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลนะครับ เราเห็นตัวอย่างมากมาย ของการแต่งงานกับผู้ที่ไม่เชื่อ นั่นแหละครับคือ เป็นการทำลายสถาบันศักดิ์สิทธิ์นี้ และในพระคัมภีร์เดิมย้ำเน้นเสมอ ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีการให้ความสำคัญ ของคนที่เป็นคริสเตียนจะต้องแต่งงานกับคนที่เป็นคริสเตียนเท่านั้นนั่นคือแผนการหลักของพระเจ้าเลยนะครับ แต่อย่างนั้นก็ตามครับพี่น้องครับ เรามาดูเกี่ยวกับคริสตจักร ถ้าคริสตจักรนั้น ดี นะครับ และเป็นคริสตจักรที่ อยู่ในพระคัมภีร์อยู่ในฝันเลย ทุกอย่างนั้นในชีวิตของผู้คนก็อยู่ร่วมกันได้ปกครองโดย บัญญัติที่มาจากพระเจ้า แต่พี่น้องครับ เมื่อคริสตจักรเสื่อมลง ต้องมีรัฐ มาดูแลครับ ต้องมีกฎหมายมาดูแล และนี่คือกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น พี่น้องครับกฎหมายต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ออกโดยรัฐ ก็คงจะเป็นกฎหมายที่ เพื่อที่จะควบคุม คน เพื่อที่จะส่งเสริมคน เพื่อที่จะตัดสินพิพากษาว่าใคร อยู่ใต้มาตรฐาน อยู่ใต้กฎเกณฑ์ และใครที่ มีชีวิตอยู่เหนือกฎเกณฑ์ และเพื่อที่จะไปถึงกฎแห่งจริยธรรมที่สูงที่สุด กฎหมายกับกฎจริยธรรมนะครับกฎจริยธรรมนั้นสูงสุดครับ กฎหมายนี้เป็นกฎที่ ไม่ได้ส่งเสริมให้คนทำในแง่ของทำความดี แต่เป็นบทลงโทษของคนที่ อยู่ในความไม่ถูกต้องไม่อยู่ในกฎระเบียบกฎหมาย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ การส่งเสริมคนที่ทำความดีนั้นก็จะเป็น เรื่องของศาสนาครับเรื่องของคริสตจักร พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเรื่อยมาในประวัติศาสตร์ พี่น้องครับเนื่องจากเวลาในวันนี้ เราจะต่อกันในวันพรุ่งนี้นะครับว่า รัฐ กับศาสนจักร แยกกันดีหรือไม่แยกกันดี ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ สำหรับความรักของพระองค์ และความรอด ของพระองค์ ในความรักนั้นพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในความรอดนั้นพระองค์ก็ทรงช่วยพวกข้าพงหลายให้รอด และจุดศูนย์กลางนั้นอยู่บนไม้กางเขนพระองค์เจ้าข้า ข้าพงหลายขอกราบนมัสการพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ ความรักและความรอดก็ล้วนแล้วแต่มา ปรากฏอยู่ที่ไม้กางเขนทั้งสิ้น ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดให้ข้าพงหลายได้เห็นความหมายแห่งไม้กางเขนด้วยเถิด เป็นความหมายที่ พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ เป็นความหมายที่พระองค์ ประสงค์ให้พวกข้าพงหลายนั้นได้สัมผัส ไม่ใช่เป็นแค่ความชื่นชมยินดีแต่เป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และก้าวเกินขอบเขตไปจากชีวิตของตัวเองไปสู่สังคมประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ในเวลานี้ขออธิษฐานเผื่อประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเรา ขอพระเจ้าอวยพระพร สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันนิติบัญญัติ สถาบันบริหาร และสถาบันตุลาการ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรประทานสติปัญญาความรู้ความสามารถความซื่อสัตย์สุจริตการมีธรรมาภิบาล เพื่อที่ประเทศชาติบ้านเมืองของข้าพงหลายจะพ้นจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ และวิกฤตโควิดนี้ไปได้ ขอให้ประชาชนทุกคนที่จะมีความร่วมไม้ร่วมมือ ในการป้องกันตัวเอง ป้องกันสังคมดูแลสังคมดูแลชีวิตของเพื่อนมนุษย์ต่อไป กราบทูลอธิษฐาน ขอพระพรของพระองค์มาถึงพวกข้าพระองค์ทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระองค์ทุกคนให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้ปลอดจากเชื้อโรคร้ายต่างๆให้ ป้องกันตัวเองจากโรคโควิด และสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้อย่างมีอิสระ และเป็นผู้ที่นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ขอขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ